อยากเล่น FiveM จังเลยโว้ย แต่ไม่มีเกมต้องทำยังไงดีเนี่ย เว็บนี้เลย kakahoshop สามารถเลือกซื้อของได้ตามใจชอบเลย ซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก่อนซื้อกรุณาอ่านรายละเอียดด้วยนะจ๊ะ การเติมเงินแบบโคตรง่าย มีแบบ TrueMoney และธนาคาร ถ้าคุณอยากเล่น FiveM ให้นึกถึง kakahoshop สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kakaho นะครับ แล้ววันนี้นะผมก็จะมาสอนสร้างบัญชี Rockstar กันแบบง่ายๆนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ดีนะครับบัญชี Rockstar นะครับเราไม่สามารถสร้างเองได้นะครับ ถ้าไม่ใช้วิธีผมนะครับก็คือ พอทุกคนสร้างใช่ไหมล่ะเวลาจะไปเล่น FiveM อ่ะเราก็อยากจะแบบสร้างเองแล้วไม่อยากซื้อบัญชีคนอื่นมาเพราะว่ามันเป็นอีเมลคนอื่นเราขี้เกียจเปลี่ยนนะครับเราอยากสร้างเป็นแบบอีเมลของตัวเราเองเลยทำได้ไหมก็คือทำได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนสร้างนะครับ แล้วก็สอนแบบเอาไปใช้เล่น FiveM ได้จริงเลย คือแบบทำตามผมเล่นได้แน่นอน100%นะครับเป็นอีเมลแล้วก็รหัสผ่านของตัวเองเลย เป็นแบบ เป็นของตัวเอง100%แล้วไม่ต้องซื้อบัญชีใครมา เป็นบัญชีของตัวเองนะ เดี๋ยวขั้นแรกนะให้ทุกคนโหลดโปรแกรม Rockstar มานะครับ ก็เข้าเบราว์เซอร์เลยนะครับ ก็เข้าไปพิมพ์ Rockstar นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ พอทุกคนดาวน์โหลดมาเสร็จมันก็จะได้หน้าตาแบบผมนะพอทุกคน run อะไรเสร็จหมดแล้วนะ ทีนี้นะครับทุกคนจะเห็นตรงตัวสีเหลืองนะพอกดเข้ามานะครับ create a new account นะครับ อันนี้ก็กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ทีนี้มันจะให้เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ เราก็เลือกอันที่ 18 ปีขึ้นนะครับ ผมจะใช้พศสัก 2000 แล้วกัน แล้วก็กด next ไปนะครับ อันนี้กดติ๊กถูกนะไม่ มันไม่ต้องตรงมากก็ได้ครับ แต่ถ้าตรงได้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนอีเมลเนี่ยก็จะเป็นอีเมลที่เราจะใช้สมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีเมลของผมมาให้ดูนะ คือผมจะใช้อีเมลนี้ในการสมัคร Rockstar นะครับ kkhn4758 อันนี้นะครับ ก็ผมใช้อีเมลนี้ในการสมัคร Rockstar นะครับ เห็นไหม kkhn4758@gmail.com เนี่ย ก็คือขั้นแรกนะครับให้ทุกคนกดคัดลอกอีเมลมาเลยนะครับ หรือว่าพิมพ์เอาก็ได้นะ เป็นอีเมลของตัวเองที่จะสมัคร Rockstar นะครับ ก็กดออกมาใส่ได้เลย ส่วน password นี่เราก็ตั้งตามใจชอบเลย อันนี้ต้องมีแบบตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นตัวอักษรพิเศษนะเนี่ย ตัวอักษรพิเศษแล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ อัน1 2 3ก็ได้ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ให้ยาวถึง8ตัว อ่ะผมจะตั้ง password ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ตรง nickname นี่ก็ชื่อบัญชี Rockstar แล้ว เราอยากตั้งชื่อว่าอะไร ผมจะตั้งว่าสมศรีแล้วกัน ส่วนเมืองนี่ปรับเป็นไทยแลนด์เลย แล้วก็กดไอ้ติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็กด next ถ้าติดแบบผมเนี่ย แสดงว่าเราสมัครในโปรแกรมไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปสมัครบนเว็บแทนนะ เพราะว่าเหมือนโปรแกรมผมจะเข้ารัวเกินไปละ วิธีสมัครในเว็บก็ไม่ยากนะครับ ก็เข้าเว็บ Rockstar มานะครับ แล้วก็กดมุมขวาบนนะครับ แล้วกดไอ้นี่นะครับ อันสองนะครับ sign up หรือเปล่านะ แล้วก็ตั้งวันเดือนปีเกิดเหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับคนที่ติดแบบผมนะ แต่ถ้าคนไม่ได้ติดแบบผมก็สามารถแบบทำตามหลังจากนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกัน ก็เอาเป็นว่าผมจะไม่ขอสอนซ้ำแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าทำเหมือนต้นคลิปที่ผมสอนมาแต่ทีแรกเลย ในเว็บนะทำเหมือนกันเลย แต่ว่าพอทำเสร็จนะให้เรากด next มานะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่อไปเหมือนผมเลย โอเค กด next ทีนี้นะมันจะให้เรา verify อีเมลของเรานะว่าเราใช้อีเมลนี้จริงๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็ให้เราเปิดอีเมลของเราที่จะสมัครเลย กล่องอีเมลอ่ะ นี่ครับ พอเราเปิดกล่องอีเมลของเราครับเห็นไหม KKHN ครับ อันนี้นะครับก็จะมีเลข OTP เข้ามานะครับ แล้วก็กด copy ไปนะครับ เป็นเลข 6 หลักนะ แล้วก็มาใส่เลย แล้วกด submit ไปนะครับ โอเคครับ อันนี้เหมือนจะเสร็จแล้วนะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กด continue ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็สมัครรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าใครสมัครในโปรแกรมเนี่ย มันก็จะเด้งเข้าโปรแกรมไปหน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะครับ บัญชีเราเลย แต่ถ้าใครสมัครแบบผมอะแบบว่าติดยืนยันติดอะไรเลยได้ไปสมัครในเว็บแบบผมอะก็ให้ทำตามผมนะครับ ก็เอาอีเมลกับ password ที่เราสมัครเมื่อกี้มาใส่ได้เลย แล้วกด sign in เข้าไปนะครับมาถามหา verify อีกแล้ว แล้วก็ไปเอาที่เดิมเลยในกล่องอีเมลของเรานะ โอเคครับ พอเรายืนยันเสร็จเราก็กด submit มานะครับ อันนี้สแกนเรากาออกไปเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับเราสามารถสมัครบัญชี Rockstar ได้แล้ว แต่ยังไม่จบนะครับ ต่อให้คนดูสมัครได้แบบผมแล้วก็ตามนะครับ มันก็ยังเล่น FiveM ไม่ได้นะครับ ถ้าเราเอาไปเล่น FiveM แบบบัญชีปะเนี่ย มันจะขึ้นว่า no license นะครับ หรือว่าเล่นไม่ได้นั่นแหละ เอาง่ายๆ ให้เรามากดที่มุมขวาบนนะครับ แล้วเขียนคำว่า redeem code นะครับ นี่ หน้านี้ครับเราต้องหาโค้ดมาใส่นะครับ ถ้าคนอยากจะสมัครเป็นบัญชีของตัวเองไม่ยอมซื้อแบบร้านผมนะ ก็ต้องหาโค้ดมาใส่นะครับ ถ้าถามว่าจะหาโค้ดใส่มาจากไหนนะครับ ก็ร้านผมก็รับจบเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Rockstar Code ใช้สำหรับ Activate แบบบัญชีสมัครเองใช้อีเมลตัวเองนะครับ เอาไว้ใช้เล่น FiveM หรือว่าใช้ปลดแบนก็ได้นะครับ ก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ พอทุกคนซื้อเสร็จนะครับก็มา Copy Code เลย นี่นะครับ แล้วก็โค้ดมาวางนะครับ แล้วก็กดเช็คนะครับ แล้วกดติ๊กถูกนะครับ กด redeem ครับ โอเคครับ แค่นี้ก็จะเป็นการสมัครบัญชี Rockstar แบบง่ายๆแล้วนะครับ ใช้งบแค่ 25 บาทนะครับ วิธีนี้นะครับมันจะดีตรงที่เราสามารถใช้อีเมลของเราได้นะครับ ไม่ต้องกลัวระแวงนะครับ หรือว่าใช้แบบบัญชีอีเมลคนอื่นนะครับ แล้วเปลี่ยน password กับอีเมลไม่เป็นนะครับ อันนี้คือเราสร้างได้หมดเลย เราอยากได้อีเมลไหน เราอยากได้ password อะไรนะครับ มันก็เอาไปเล่น FiveM ได้ปกติเหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะครับ เผลอๆดีกว่าด้วย แต่ว่ามันจะเสียเวลาตอนสมัครนิดนึงนะครับ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เลือกเอาได้นะครับสำหรับใครที่ชอบแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ พร้อมใช้งานหรือว่าอยากจะมาสมัครเองก็จัดไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย